จ้าจ้าดาดา ใช่แค่นี้เอาไหมนะ เตอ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 มาห้าหกเจ็ดแปดเตอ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  เตอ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 จ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา แอนย่อ
ไม่
ปะ เหมือนเดิม
ขวา ขวา
แอนเวียน เฉันใจให้แต่บางที่เหมือนไม่มี เตรียมตัว จ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดากู้เอ๊ะ
เอ๊ะยัง
ขึ้นจังหวะไหน
เอ๊ะ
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 มือซ้ายอยู่
เอ๊ะยังไงเอ๊ะเอ๊ะยังไง
หนูกำลังจะ
สมมติว่าตอนก่อนจะลงอ่ะนึกปล่อยเลยก็ได้นะว่ามันลอยแน่เลย
อ๋อต้องท่านี้เหรอ
ใช่แหละ
ตอนแรกเฮียนึกว่าจะหนูจะแบบ เอ๊ะยังไงเอ๊ะเอ๊ะยังไง
ได้เนาะได้ เก่งมากค่ะ
ผมว่าหนูไม่ได้หนักขึ้น แต่ผมนั่นแหละที่แรงน้อย วันนี้ก็มาซ้อมกับหนูนะครับผมมีท่าเต้นน่ารักน่ารักนะครับผม enjoy แบบ moment แบบ หัวใจเราปักที่เขาเอาไม่ออก แต่วันนี้งงมากหนูใส่เสื้อกล้ามมาซ้อมตั้งแต่รู้จักประมาณ1,028 วันไม่เคยเห็นหนูแบบใส่เสื้อกล้ามมาซ้อมเลย
พอยัง ปัดคนเลยนะ
หนูซ้อมมาหลายวันแล้วแต่เฮียซ้อมมาวันแรกครับผมก็ เป็นเพลงที่รุ่นเฮีย ก็เลยแบบว่า ง่ายหน่อยสำหรับตัวเองถ้ารุ่นใหม่ก็อาจจะยากหน่อยแต่ก็สู้ครับ
อ๋ออยู่ที่
แล้วหนูมาแบ่งกล้ามทำไมกล้ามก็ไม่มี เฮียก็ไม่ได้เล่นมาเดือนนึงนะไม่รู้ยังเหลือไหม
ให้
ยังเหลืออยู่นะ
ห้อยแล้วเนี่ย
แล้วเสื้อผ้าแกไม่เหมือนกันนะ
<laughs> อย่า
<laughs>
เฮียมาดีเนาะไม่ต้องพูดอะไรเลยเฮียพูดไป
จะบอกว่าเฮียพูดมากถึงวันคอนเฮียจะไม่พูดเยอะเป็นพิเศษ
หนูจะคอยดู
เฮียจะพูดน้อยเป็นพิเศษ
หนูจะคอยดู ก็ดีนะเฮียไปเต้น Hot to Hot ให้หนูด้วยมาก็เฮียก็เต้นท่านี้คนเดียวไง
แค่ท่านี้ใช่ไหมจบใช่ไหม
เฮียไม่ได้เต้นท่านี้ค่ะ
เอ้าแต่มันมีเฮียมีร้องอยู่
<laughs> เฮียเต้นท่าอื่น มีแต่ว่าเฮียไม่ได้เต้นท่านี้หนูเต้นคนเดียวเฮียอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วก็ไปเข้าท่าอื่น
โอ้ เข้าใจตอนแรกเพลงนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมแต่เข้าใจว่าต้องเต้นท่านี้อุตส่าห์ดีใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเฮียเต้นท่าอื่น
ถ้าเมคขึ้นมาล่ะ
ฮะ เขาเปลี่ยนท่า ไม่เข้ากับเฮียทำนะ <laughs> อย่าทำเลย
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมโชว์ของzeenunewนะครับผมแล้วก็ฝากดูโชว์ของหนูเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ Hot to Hot
น่าจะชอบแหละ
ไม่ได้ เห็นภาพตัวเองในกระจกแล้วมันไม่ได้
ควงก้นเลย
ออกขวา ซาอาอาแล้วก็สะโพกใช่ อาอาใช่อยู่ประมาณตรงนี้ ใช่
จุก กินข้าวเยอะไปหน่อย ถ้าเรากินข้าวเยอะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเยอะปะเป็ดหมูแดงถาดเล็กผักชุดเล็ก
มีหยกหนึ่งก้อน มีปอเปี๊ยะสดเห็นเขียนว่า IL แล้วก็หมูนุ่มหนึ่งหมูสไลด์หนึ่งเนื้อสไลด์หนึ่งลูกชิ้นสดคนหนึ่ง
หมดด้วยประเด็นอ่ะ อ๋อเหลือแค่นี้ เอามาด้วย โอเค
Yeah.
ได้ละเจอกันกลับละบ๊ายบาย
ลองเร็วดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ๊ยไปไหนคะเนี่ย
ได้ท่าแล้วอย่านะมันยังไม่ได้มันได้ท่าแต่มันไม่เต้นยังไม่ได้
ไม่
ดู
ถูกป่ะ
ออกมาได้แข็งแรงมาก
ลองเดินไหม5 6 7 8เดิน1
I do
2
like your kingdom
โอเคลง
day belong
นิ่มๆ
me
แต่ระวังนะ เป็นผักออกอีกรอบใช่แต่ระวังนะ
อ๋อมันจะอยู่กันทำอัพนี่หรอ
ใช่ ไอ้หมอใช่จับเอวด้วยจับเอวด้วยเอ๊ะถูกต้อง
แล้วมือนี้แบบว่าจับอย่างนี้หรอ
มือนี้เป็นแบบหรือว่าจะจับมือก็ได้ดีกว่า
จะดูสวยกว่า
แล้วก็จับ
ไม่ว่าจับนี้หรอ
ซ้ายแอนยกขึ้น สู้ฮอน ได้ไหม
ใช่
แล้วก็เล่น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 
Hot ถูกต้อง Too hot ใช่ใช่ถูกต้อง
อะไรมีอะไร
โอเค I fight hot too hot hot จับ Too nasty too hot อู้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 
โดนตบจริงแน่วันนี้ ตัวเสียวอยู่นะ
อู้อ่ะอ่ะ
อย่า
อ่ะอ่ะอู้อู้อู้ yes
มาลองมันจะกระจี
จริงๆจริงๆมันดี
ใช่จริงวันนี้แต่วันจริงอะ
อย่าลืมคำ
ไว้ค่ะไว้
อู้ไว้อู้ไว้
จะไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคำแค่นี้ฉันไม่ได้หรอก You know what you want และฉันรู้ you got me show me how you like me Don't say easy yeah When you dance you don't want me รู้ว่าฉันรัก me ไม่ได้คิด yeah ฉันอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับมาฉันเป็นภาษีที่ไม่แค่ว่าเธอได้เข้ามาเธอจะรู้กับฉัน Too hot, shaking my hips too hot, 'cause I'm hot, too hot, hot, ทุกวินาที too hot.
บอกเลยนะครับสถานการณ์ในวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับอีกไม่กี่วันนะฮะนับถอยหลังจะถึงวันคอนเสิร์ตหนูแล้วนะครับผมทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็สนุกกันมากๆใน part เราก็จะทำให้เต็มที่สนุกแล้วก็ enjoy เราจะไม่คิดเยอะเราจะทำแบบให้ธรรมชาติที่เป็นตัวเองมากที่สุดนะครับผมเราไปดูว่าวันจริงเฮียจะแกล้งอะไรหนู แต่ตอนนี้เดี๋ยวหนูซ้อมต่อแล้วฮะสำหรับ part เฮียซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ อะไรอ่ะ
เฮ้ย EP พิเศษ
แต่ขึ้นก็ได้นะก็เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
กวนอ่ะ